สวัสดีครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงการพยากรณ์แนวทางของชีวิตก็เข้ามาดูได้กันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้จะมีข่าวดีมากเปลี่ยนแปลงชีวิตได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับชาววันอาทิตย์คือ9ดาบ9ดาบคือความหวาดกลัวความวิตกความกังวลเหตุการณ์สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวท่านส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจมีความกังวลเข้ามาในช่วงนี้รวมทั้งปัญหาของสุขภาพที่พี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับอาจจะมีต้องระวังต้องดูแลสุขภาพนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น Wheel of Fortune เป็นกงล้อของสิ่งที่ดีๆโชคลาภโอกาสที่จะหมุนเข้ามาในช่วงนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกชีวิตของชาววันอาทิตย์นะครับคนที่เจอปัญหาคนที่เจออุปสรรคคนที่เจอเรื่องไม่ค่อยดีมีโอกาสที่จะพลิกตัวเองได้ฟื้นฟูได้และก็ก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากการงานก็จะมีเข้ามาตลอดคนที่รอคอยงานคนที่ไม่มีงานทำมีแนวโน้มที่จะได้งานเข้ามาในช่วงเวลานี้หรือไม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการงานที่น่าพอใจขึ้นมามีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองเรื่องของการเงินก็มีโอกาสดีในการที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนมากๆเพื่อคลี่คลายปัญหาของการเงินได้นะครับรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่จะเกิดเข้ามาในช่วงนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น Judgment มีข่าวดี มีเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นมาสำหรับคนที่รอคอยโอกาสจะสมหวังนะครับเรื่องงานเงินความรักดีขึ้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลผลของคุณงามความดีที่เคยมีจะส่งให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคและก็พบสิ่งที่ดีๆสมกับที่รอคอยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นดวงของพระสังฆราชนะครับวันนี้มีโชคลาภมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภให้โอกาสให้ทิศทางแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองพลิกชีวิตตัวเองได้ดีมากจากจุดตกต่ำล้มเหลวจากเรื่องที่ไม่ดีจะก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับมีข่าวดีเข้ามามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งให้ท่านได้รับกับความสมหวังรวมทั้งจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้ มีงานมีการเงินที่เริ่มต้นได้ดีแต่ว่าก็ยังมีเรื่องของรายจ่ายเรื่องของความเครียดเรื่องของความกังวลยังวนเวียนอยู่รอบๆตัวนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับ มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ5เหรียญนะครับ5เหรียญคือเรื่องของการเงินที่มีรายจ่ายเข้ามา วันนี้เกิดรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นชาววันจันทร์นะครับควรที่จะระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายนะครับเพราะว่าบางทีเกิดรายจ่ายแบบที่เราไม่รู้ตัวขึ้นมาง่ายๆนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นดวงของราชินีพระจันทร์นะครับ วันนี้การติดต่องานการสร้างงานผ่านสื่อการทำงานเกี่ยวกับความบันเทิงงานดนตรีงานประชาสัมพันธ์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้สำหรับสุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับท่านจะมีความโดดเด่นมีบุคลิกที่น่าประทับใจเวลาที่ท่านทำงานท่ามกลางคนเยอะๆนะครับคนที่มาร่วมกิจกรรมหรือว่าการติดต่อพบกับคนมากๆท่านจะโดดเด่นขึ้นมาสร้างงานได้มีอาชีพโดดเด่นขึ้นมามีรายได้ขึ้นมาด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันท่านอาจจะมีความเครียดมีความกังวลเวลาที่อยู่คนเดียวนะครับมีความวิตกมีความทุกข์ทางใจอยู่ด้วยนะครับหรือไม่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักที่ยังไม่ลงตัว ความรักที่ยังไม่ลงตัวนะครับท่านเจอคนที่ มีปัญหาปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับความรักหรือมากหรือว่าก็อาจจะเกิดปัญหารักแทรกซ้อนเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 3นะครับเป็นสีไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของการงานการเงินด้วยนะครับคนที่รอคอยงานมีโอกาสที่จะได้งานเข้ามาในช่วงเวลานี้ท่านอาจจะสมัครงานไว้สอบเพื่อที่จะเข้ารับการบรรจุตรงนั้นตรงนี้หรือไม่ก็จะเพื่อเรียนต่อก็เริ่มมีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับหรือว่าคนที่ต้องการสร้างอาชีพส่วนตัวก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับการเงินก็เริ่มมีเงินหมุนเข้ามานะครับและความรักนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น2เหรียญนะครับวันนี้การเงินเป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับ เพราะว่ารายรับเข้ามารายจ่ายก็ยังเยอะต้องบริหารจัดการด้วยความรอบคอบนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงของคนมีบุคลิกโดดเด่นเวลาทำงานท่ามกลางคนเยอะๆงานประชาสัมพันธ์การใช้สื่องานเพื่อความบันเทิงงานกลางคืนจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับท่านจะมีบุคลิกที่ดีเยี่ยมเวลาทำงานท่ามกลางคนเยอะๆแต่อาจจะมีปัญหาเวลาทำงานอยู่คนเดียวหรือไม่ก็เวลาอยู่คนเดียวนะครับความรักอาจจะมีปัญหาด้วยเช่นเดียวกันนะครับรายจ่ายวันนี้ยังเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีโอกาสที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆเข้ามาได้นะครับการงานการเงินหรือว่าโอกาสของความรักยังเปิดกว้างสำหรับคนที่มีความพร้อมมีการเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นนะครับวันนี้สิ่งที่ควรระวังคือเรื่องของรายจ่ายนะครับอาจจะเข้ามาแบบไม่รู้ตัวนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้จะมีการแข่งขันที่ค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับโอกาสของท่านยังมีในการที่จะก้าวพ้นจากปัญหาและก็ผ่านอุปสรรคได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ4ถ้วยนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับวันนี้อาจจะมีเรื่องของหงุดหงิดรำคาญใจ ในสิ่งที่รอคอยมันอาจจะไม่สมหวังเท่าไหร่นักนะครับมีความเครียดมีความกังวลในเรื่องบางเรื่องเข้ามาครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น7ไม้เท้านะครับ7ไม้เท้าคือโอกาสดีในเส้นทางของการแข่งขันอาชีพการงานนะครับ มีโอกาสดีสำหรับท่านที่ จะต้องลงไปสู่สนามแห่งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกการสอบแข่งขันการประมูลทั้งหลายทั้งปวงท่านมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็นอัศวินถ้วยนะครับรอบคอบเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับอดทนรอคอยในบางเรื่องบางอย่างนะครับแล้วท่านก็มีโอกาสดีที่จะตามมานะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารนะครับเป็น8ถ้วยนะครับวันนี้มีโอกาสดีมีโชคลาภมีสิ่งดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงเข้ามาในวงจรชีวิตนะครับคนที่เจอปัญหาคนที่เจออุปสรรคมีโอกาสดีที่จะก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆเหล่านั้นการงานจะดีขึ้นการเงินก็เริ่มดีขึ้นนะครับความรักเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนมีการแข่งขันค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างไรก็ตามโอกาสที่ท่านจะเป็นผู้ได้รับผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจก็มีไม่น้อยนะครับวันนี้อาจจะหงุดหงิดรำคาญใจกับเรื่องบางเรื่องเหตุการณ์บางอย่างต้องอดทนได้รอคอยเรียนรู้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมั่นใจแล้วโอกาสของท่านก็จะมีเข้ามานะครับวันนี้มีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินความรักด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้งานเงินเริ่มดีขึ้นนะครับแต่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คืออัศวินไม้เท้านะครับการงานเติบโตมั่นคงขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับคนทำงานประจำท่านมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานบางคนก็ย้ายงานได้ย้ายที่อยู่ที่อาศัยได้เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับวันนี้การเงินเริ่มดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับเรื่องของความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับมีส่วนที่เติมเต็มเข้ามาในช่วงเวลานี้มีความสุขมีความเข้าใจมีทรัพย์สินมีรายได้เกิดความมั่นคงในวงจรชีวิตนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น10ดาบเรื่องของปัญหาสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไรก็ตามก็ฝากกันไว้พี่น้องชาววันพุธควรดูแลสุขภาพนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตว่าเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับมีโอกาสดีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของลูกหลานลูกน้องบริวารที่จะทำให้การงานของท่านโดดเด่นขึ้นมาชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของการงานดีขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับบางคนย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเส้นทางของการเงินวันนี้ดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะรับเงินไม่น้อยทีเดียวนะครับความรักเข้าใจซึ่งกันและกันลงตัวคนที่รอคอยความรักก็มีโอกาสสมหวังด้วยนะครับปัญหาที่ควรระวังคือเรื่องของสุขภาพนะครับวันนี้บรรยากาศดีๆลูกน้องลูกหลานบริวารจะมีส่วนเติมเต็มนำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตของชาววันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ ยังเป็นเรื่องที่ดีในเกี่ยวกับการงานการเริ่มต้นการเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอาจจะมีบางเรื่องที่ยังเป็นปัญหาอยู่บ้างรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือสามไม้เท้านะครับมีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของความรักด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นวันนี้ก็มีโอกาสเข้ามางานก็จะมีขยับเข้าไปเดินหน้าต่อไปมีโอกาสของความสำเร็จตามมาด้วยนะครับบางคนก็จะมีการเจรจามีการทำสัญญาการงานใหม่ๆเข้ามามีการซื้อการจ้างเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับหรือไม่ก็จะมีอาชีพเสริมที่โดดเด่นเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันการเงินวันนี้มีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับมีรายรับมีรายได้มีเงินลงทุนมีการจัดสรรการเงินที่ดีด้วยนะครับความรักก็จะเริ่มดีขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น7ถ้วยนะครับเรื่องของความคิดจินตนาการนะครับวันนี้ชาววันพฤหัสบดีอาจมีเรื่องต้องคิดเยอะนะครับคิดหลายเรื่องด้วยคนที่เก่งคนที่รอบรู้คนที่เข้าใจเรื่องของความคิดท่านจะสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดเป็นงานเป็นความสำเร็จได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น The Moon นะครับ The Moon คือการตัดสินใจไม่ได้ในบางเรื่องนะครับมีเรื่องต้องคิดต้องแก้ไขหรือว่าอาจจะหมกมุ่นอยู่บางเรื่องบางอย่างอยู่นะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรอะไรที่ยังไม่แน่มันจะเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น9เหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภมีการเงินนะครับมีการเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับสุภาพสตรีโดดเด่นมากในเรื่องของการเงินรายได้วันนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงการงานการเงินความรักเริ่มดีขึ้นนะครับงานก็จะโดดเด่นขึ้นมาไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับจะมีการทำสัญญาใหม่ๆการเจรจามีการตกลงมีคนร่วมทุนใหม่ๆเข้ามาด้วยการเงินก็เริ่มมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ท่านอาจจะมีเรื่องต้องคิดต้องจัดการมีปัญหาหลายๆอย่างที่สะสมมาต้องจัดการอยู่ในช่วงนี้นะครับค่อยแยกแยะค่อยจัดการนะครับก็จะผ่านพ้นไปได้รวมทั้งโอกาสดีโชคลาภการเงินจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์ครับวันนี้ดวงอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับมีการงานมีการเงินมีความรักมีสิ่งดีๆหมุนเข้ามาครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ6ถ้วย6ถ้วยคือมีโอกาสนะครับในการที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่เคยมีปัญหาใครที่รอคอยงานอยู่จะสมหวังงานต่อจากนี้ไปจะเริ่มมากขึ้นเยอะขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์หมุนเข้ามาตลอดนะครับการเงินก็เช่นเดียวกันท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาบางส่วนท่านไม่คาดคิดว่าจะได้ก็มีโอกาสที่จะได้มาบางคนได้รับเงินแบบฟุกๆเข้ามาด้วยก็เป็นไปได้นะครับวันนี้ความรักเริ่มลงตัวนะครับคนที่รอคอยความรักอยู่จะสมหวังมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆด้วยนะครับคนรักของท่านที่ไม่ได้เจอกันนานๆอยู่กันคนละที่มีโอกาสที่จะเจอกันคุยกันเข้าใจกันได้ในช่วงนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น2ไม้เท้าก็เป็นบรรยากาศที่ดีของการงานที่จะเริ่มต้นสานต่อบางคนมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานที่น่าพอใจบางคนก็จะเริ่มต้นสร้างอาชีพเสริมเพื่อความมั่นคงของตัวเองได้ในช่วงนี้การเงินก็ดีขึ้นมีเงินหมุนเข้ามานะครับและความรักก็เริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น3เหรียญเป็นเรื่องของโอกาสทางด้านของการเงินนะครับวันนี้มีโชคลาภการเงินเข้ามาตลอดมีเซนส์มีสัญชาตญาณมีความรู้สึกรู้ว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับเป็นเรื่องลูกหลานที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับก็จัดการดูแลตามบทบาทตามหน้าที่ของท่านนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดใน วันศุกร์นะครับวันนี้ดวงดีนะครับดวงดีเกี่ยวกับการงานการเงินความรักอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงจะได้รับการแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้งานก็จะมีเข้ามาตลอดไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับการเงินเริ่มดีขึ้นคนที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังได้รับโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาของการเงินได้แล้วก็มีโชคลาภทางด้านของการเงินเข้ามาตลอดด้วยนะครับความรักเริ่มลงตัวนะครับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกหลานบริวารที่ต้องดูแลเป็นพิเศษในช่วงนี้สำหรับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้งานเงินความรักดีขึ้นนะครับมีความสำเร็จสมหวังตามที่รอคอยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีเรื่องที่ควรระวัง รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ3ถ้วยนะครับ3ถ้วยคือความสมหวังสมใจในสิ่งที่ท่านได้ทำนะครับการงานก็จะดีขึ้นมีความสำเร็จตามที่รอคอยนะครับหรือว่าคนที่ต้องการอยากจะได้งานทำก็มีโอกาสดีๆเข้ามาการเงินเริ่มดีขึ้นมีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะครับความรักก็ยังมีโอกาสดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมรื่นเริงเข้ามาในวงจรชีวิตนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น5ไม้เท้าเรื่องที่ควรระวังนะครับการติดต่อการพบปะกับผู้คนก็ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีผลเสียเข้ามาด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีถ้วย ความสุขความสมบูรณ์ความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินมีเข้ามาพร้อมนะครับแต่ว่าท่านกำลังรอคอยความรักอยู่นะครับในช่วงนี้ค่อยๆรออดทนนิดหนึ่งนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น2ดาบวันนี้โชคลาภมาจากการติดต่อการสื่อสารการสร้างงานสร้างอาชีพที่อาจจะเป็นผ่านทางออนไลน์ด้วยก็ได้นะครับวันนี้การติดต่องานเริ่มต้นเข้ามาได้มีงานมีเงินมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับแต่ว่าก็ต้องทำด้วยความรอบคอบเพราะว่าถ้าไม่ระวังก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงการงานการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับจะมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะครับมีความ ลงตัวเป็นรูปธรรมมีความสมบูรณ์ดีในเรื่องของการงานการเงินทรัพย์สินรายได้ต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็มีข้อที่ควรระวังในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารอาจจะมีความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทกันได้ง่ายๆนะครับโชคลาภก็ยังมาจากการติดต่อการสื่อสารด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสใหม่ๆที่จะตามมาในช่วงนี้พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับ เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขความสมหวังความมั่นคงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ